สวัสดีค่ะทุกคน สินค้าใหม่ของ Adella ค่ะ AdellaSCoffee นะคะทุกคนเรื่องรสชาติเรายืนหนึ่งอยู่แล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นสายกาแฟ แต่กลัวอ้วนกาแฟแก้วหนึ่งใส่นมใส่ครีมเทียม 1 แก้ว 300-400 แคลค่ะ แต่ตัวนี้แคลต่ำมากๆนะคะ และที่สำคัญน้ำตาล 0% นะคะ สารสกัด 16 ชนิด เมล็ดกาแฟตัวนี้นำเข้าจากประเทศบราซิล เป็นกาแฟสดอาราบิก้า 100% ไม่ผ่านการคั่ว ปกติถ้ากาแฟผ่านการคั่ว จะไม่เหมาะสำหรับสายลดน้ำหนักค่ะ และสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะคะ นอกเหนือจากกาแฟนำเข้าจากประเทศบราซิลอร่อยมากๆแล้ว มีใบ COA รับรองถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ ออยจัดราคาพิเศษเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น เป็นราคาเปิดตัวนะคะ 1 กล่องปกติ 290 บาท เหลือเพียงแค่ 139 บาทเท่านั้น ถ้าไม่ดีไม่ผอมอเดล่าไม่ทำจัดไปเลยโปร 5 กล่อง 649 บาท และพิเศษสุดๆ โปร 10 กล่องในราคา 1,199 บาท ตกเฉลี่ยซองละ 23 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ใครที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันคีโต IF ทานได้ค่ะ สนใจอยากสั่งซื้อพิมพ์สนใจใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ